สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้มาพบกับวัตถุมงคลนะครับนะฮะของหลวงปู่มหาศิลากับรุ่นจินดามณีนะครับด้านหลังเป็นหลังหนุมานนะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เด็ดเลยนะครับวันนี้เรามาเปิดแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับนะ ฮะจะมาแกะให้พี่ได้รับชมหรือพี่ๆท่านใดนะครับอยากเอาไปลุ้นเองนะครับแจ้งได้นะครับลุ้นละ200 บาทนะครับลุ้นละ200 บาทนะครับจับคู่นะฮะสองรุ่นผมคิดเพียงแค่350นะครับนะฮะสองรุ่นผมคิดเพียงแค่350 บาทครับนะฮะกับพระผงนะครับ พระสมเด็จนะฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับแล้วก็จะมีลุ้นเซอร์ไพรส์นะครับหลายรายการนะครับนี่ฮะ เป็นผสมมวลสารนะครับ นี่ครับ นี่ครับรุ่นปิดทองนะครับมีตะกรุดเงินตะกรุดทองตะกรุดทองแดงนะครับหลังหนุมานครับมนต์ประการนะครับนะพุทธาภิเษกสามเกจิครับปู่ศิลาพ่อสุริยันนะครับพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงนะครับ พระสมเด็จ9ชั้นนะครับหลังหนุมานนะครับ รุ่นนี้เป็นรายการจองนะครับไม่ใช่รายการลุ้นนะพี่นะนะฮะเอามาแบ่งปันให้พี่นะครับลุ้นละ200 บาทนะครับ นะฮะสองลุ้น350พี่ชายนะครับ ส่วนนะครับใครอยากได้นะครับแบบแกะแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับผมขอแกะซีลสักครู่เลยครับแกะแล้วจะอยู่ที่ตามราคานะพี่นะอยู่ที่ตามราคานะครับเดี๋ยวน้องแจ้งราคาไปนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ อันนี้แบบแกะสดๆเลยพี่นะห่อซีลใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ ห่อซีลเล็กนะครับ นี่ฮะ ไม่เคยเอามาเลยพี่นะ ไม่เคยเอามาเลยนะครับนี่ฮะ เหมือนกันที่เดี๋ยว วันนี้มาเปิดกันนะครับสัก15 องค์แล้วกันนะครับส่วนราคาที่เปิดนะครับขึ้นอยู่กับรายการที่เปิดได้นะครับนะเดี๋ยวผมคิดราคาพิเศษให้นะครับ เป็นรายการจองนะพี่นะรายการจองนะครับมาเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ นี่ฮะ จินดามณีมนต์ประการนะครับรายการแรกเปิดออกมาฮะโอ้โหฮะสมเด็จ9ชั้นนะครับนูนๆเลยเลขค้นเบอร์นะครับนะ2225ครับ นี่ฮะสวยๆเลย นะครับ นี่ฮะ สวยๆนะ รายการนี้นะครับแบ่งปันที่150 บาทพอนะครับ150 บาทพร้อมส่งครับรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ฮะ ถ้าใครจะลุ้นเองได้นะครับลุ้นละ200นะครับนะ2องค์350 บาทนะครับรายการที่2ครับเปิดขึ้นมาพี่เลขค้นเบอร์3101ฮะ3101ครับนี่รายการนี้นะนี่ก็150 บาทนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ150 บาทนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่3ฮะ รายการที่3เปิดมาพี่นี่ฮะเลขค้นเบอร์520ฮะ รายการที่3 520ครับพี่นะครับรายการที่3นะครับสวยๆเลยพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปรายการที่4ครับ รายการที่4ครับนะรายการนี้นะรายการโรจีวรนะครับเลขค้นเบอร์3057นะ3057นะครับรายการที่4นะครับ นี่ฮะลองเลือกดูนะพี่นะรายการเดียวกันทั้งหมดนะลองเลือกดูว่าชอบถูกใจองค์ไหนนะพี่นะเป็นรุ่นเอง200 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่5ครับ รายการที่5โรยจีวรครับเลขค้นเบอร์3124ฮะ3124ครับรายการที่5นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการที่5ต่อมาครับรายการถัดไปพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่6ฮะ รายการที่6นะครับมาเป็นเลข code number นะครับหมายเลข404นะครับนะฮะ404นะครับรายการนี้ก็150 บาทนะครับรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7เลข code number 3055นะครับ3055นะครับรายการที่7นะพี่นะ3055นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่8ครับ นะครับมาแบ่งปันให้พี่นะเบาๆนะครับนะรุ่นนี้ไม่เคยเอามานะพี่นะ รายการที่8เลขค้นเบอร์261นะครับรายการที่8เลขค้นเบอร์261นะครับรายการที่8นะครับเลขค้นเบอร์261นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เลขค้นเบอร์นะครับ1203นะครับ1203นะครับรายการที่9นะครับ นี่ครับ1203นะครับรายการที่9ต่อมาเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับเลขค้นเบอร์1615นะครับ1615นะครับรายการที่10นะครับ ใครอยากได้เยอะๆจำนวนเยอะนะครับนะแจ้งได้เลยครับนะซื้อไปแจกซื้อไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้พี่นะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่11ฮะ รายการที่11เลขค้นเบอร์1542นะครับ1542นะครับรายการที่11นะครับ รายการถัดไปเป็นรายการที่12ครับ12เลขค้นเบอร์3038นะครับ12เลขค้นเบอร์3038นะครับ นี่ฮะจำอันดับไว้นะพี่นะจำอันดับรายการไว้นะครับนะ รายการเซอร์ไพรส์ยังไม่มานะครับนะรายการต่อไปที่รายการที่13นะครับขออนุญาตเปิดนะฮะรายการที่13เลขค้นเบอร์3176ครับ3176ครับรายการที่13นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่14ครับ รายการที่14เลขโค้ดเบอร์นะครับ1599นะครับ1599นะครับรายการที่14นะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่15ครับ15เลขโค้ดเบอร์นะครับ232นะครับ232นะครับ15นะครับนะ แต่ครับโอ้150นะสามารถจับคู่250บาทได้เลยนะฮะ นะสามารถจับคู่250บาทได้เลยนะครับตามพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่16ครับ สีเดิมรุ่น200นะครับ รายการเซอร์ไพรส์ยังไม่ออกนะพี่นะเลขค้นเบอร์3135ครับ รายการที่16 3135นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่17ครับ รายการที่17เลขค้นเบอร์2457นะครับ2457นะครับรายการที่17นะครับ2457นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่18นะฮะ รายการที่18เลขค้นเบอร์3078นะครับ3078นะครับรายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19ครับนะ2252ครับ2252ครับรายการที่19ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการที่20นะ รายการที่20รายการสุดท้ายครับรายการที่20เลขค้นเบอร์2126ครับ2126ครับรายการที่20นะครับวันนี้มาเปิดให้พี่นะครับ20รายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูแล้วกันนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบคุณที่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ